กับพระอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรราชนที่เคารพยิ่งครับ เอ่อเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะครับ เอ่อกับผมชื่อ นายสุวิทย์ ตันศิริวัฒนกุลนะครับ ตอนนี้ก็อายุ หกสิบเก้า ปีนะฮะ ก็ชื่อทางธรรมก็ดอยดอยธรรมนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาสอบ จบ ปีที่เจ็ดนะครับ ก็ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากแพทย์วิถีธรรมนะฮะ ก็คือว่าอันนี้ผมจะเล่าย้อน ย้อนรอยมาก่อนแล้วกันที่ เรื่องชื่อทางธรรมผมนะฮะ คือชื่อทางธรรมผมเนี่ยก็ขอจากอาจารย์หมอเขียวของเรานี่แหละ ผมก็ได้เขียนกระดาษเล็กๆก็เหมือนกับเป็นเศษกระดาษชิ้นหนึ่งนะฮะ ก็เขียน ให้ให้ท่านอาจารย์ไป นะก็เขียนในสิ่งที่ชอบทำบ้าง อะไรบ้างนะ ก็เขียนให้อาจารย์ขอ ชื่อทางธรรมนะฮะ ก็สิ่งที่ขอขอขอชื่อทางธรรมนี่ขอไปตั้งแต่เดือนธันวาคม นะฮะตอนที่อยู่บ้านบ้านราชนะก่อนเกิดโควิดไม่กี่เดือนนะฮะ พอขอ ขอไปแล้วเนี่ยเดือนธันวาคม ก็ คือทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาขอชื่อทางธรรมแล้วก็คงอยากจะได้ชื่อทางธรรมเหมือนกัน เพราะชื่อทางธรรมมันก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเป็นกรรมฐานของตัวเรานะฮะ ให้ปฏิบัติ ตามอันนั้นแหละมันก็จะเกิดสิ่งดีกับตัวเรานะฮะแต่สิ่งที่ผมขอไปเนี่ยผมก็ อาจารย์ก็ไม่ให้ผมสักทีหนึ่งนะฮะ รอไปหนึ่งเดือน ก็ยังไม่ให้ สองเดือนก็ยังไม่ให้ นะฮะเออผมก็ ก็รู้สึกทุกข์ใจเล็กๆนะเออทำไมอาจารย์ขอไปแล้วต้องต้องสองเดือนไม่ให้สักทีหนึ่งอะไรทำนองเนี้ยนะฮะ ก็อย่างที่พระพุทธเจ้าพูดว่า สิ่งใดที่ไปยึดมั่นถือมั่นเนี่ยไม่ทุกข์เป็นไม่มีก็เกิดสิ่งนี้กับตัวผมนะฮะ ก็ก็ไม่เป็นไร เราก็ ดับทุกข์ตรงนี้ไปว่าอาจารย์จะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ ถ้าไม่ให้ก็ถือว่าบุญเรายังไม่ถึงรอบก็คือไม่ได้ นะฮะได้ก็ ก็เออก็ดีฮะเราได้ปฏิบัติตามนั้นๆนะมันก็ได้ทั้งสองอย่าง นะพอคิดอย่างนั้นได้เราก็ เราก็สุขใจแล้วก็คือว่า จะได้ตอนไหนก็ได้ไม่ได้ก็ได้แต่สุดท้าย ก็จากบ้านราช ก็ขึ้นไปที่ภูผาฟ้าน้ำ ขึ้นไปที่ดอยนะฮะ ภูผาฟ้าน้ำก็ อาจารย์ก็มาให้ชื่อทางธรรมผมที่ภูผาฟ้าน้ำนะแทนที่จะให้ ให้ที่บ้านราชนะก็ให้ที่ภูผาฟ้าน้ำ นะฮะก็กว่าจะให้ก็ประมาณถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณเดือนมีนาคม ก็ประมาณนักสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ชื่อทางธรรมก็ตามที่อยู่บนดอยนะฮะก็คือดอยธรรมนะฮะก็อยู่ที่ดอยแพงค่า อาคารดอยฟ้าของเรานี่แหละ ก็หลังจากที่ได้ชื่อทางธรรมมาเนี่ยเออ ก็ก็ก็พอดีผมก็อยู่ ที่ภูผาฟ้าน้ำผมก็มีหน้าที่ เอ่อดูแลเรื่องระบบน้ำให้พี่น้องด้วย อาจารย์ก็เริ่มต้นไปใหม่ๆเนี่ย ก็ไปทำระบบน้ำ นะฮะไปที่ต้นน้ำเลยนะฮะ ระยะทางเดินอันนี้ใช้เดินนะครับเพราะมันเอารถเข้าไปไม่ได้ เดินจาก พื้นล่างที่อาคารดอยฟ้าเราถึงต้นน้ำเนี่ยก็ประมาณสักสามกิโลเมตร นะฮะอาจารย์ก็เป็นผู้นำ ที่ตอนเริ่มต้นก็ เดินท่อ พี อี สองนิ้วนะฮะอาจารย์ก็เป็นผู้นำขึ้นไปติดตั้ง นะฮะพอหลังจากนั้นมาพอติดตั้งเสร็จเลยเสร็จต่อไปก็เป็นหน้าที่ผมที่ต้องคอยดูแลประสานงานให้ใช้งานให้พี่น้องเรามีน้ำใช้อยู่ ตลอดเวลานะฮะ ซึ่งอันนี้แหละมันมันก็ได้เห็นถึง ความพร่องความพลาดความพร่องเนี่ยมันเยอะมากเลยที่ภูผาฟ้าน้ำ ก็คือว่าเป็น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 ธรรมชาติจริงๆซึ่ง เอ่อเป็นธรรมชาติซึ่งเรียกว่า มันไม่มันไม่แน่นอนมันไม่คงที่มันไม่มีอะไรคงที่อยู่แล้ว ไม่ว่าจะดินน้ำไฟลมเนี่ยมันแปรปรวนเดี๋ยวก็น้ำมาเดี๋ยวก็ แดดมาฝนมาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ไอ้ระบบน้ำที่ที่อาจารย์พาพวกเราเดินท่อเดินอะไรเนี่ย มันก็พร่องอยู่เรื่อย อะไรทำนองนี้ผมก็มีหน้าที่ต้องขึ้นไปแก้ไขซ่อมแซมอยู่เป็นประจำนะฮะ ก็เรียกว่าขึ้นไปวันเว้นวันก็ได้ถือว่าว่าได้ บางวันก็ขึ้นไปติดกันก็ยังมีเนี่ย วันหนึ่งเว้นสองวันเนี่ยขึ้นไปดูตลอดแต่เราก็ขึ้นไปด้วยความสุขใจนะที่ว่าทำเพื่อพี่น้องทำให้ มีน้ำได้ใช้ได้กินกัน นะฮะ เราก็ ทำเต็มที่ตรงนี้นะฮะแต่บางครั้งมันก็มีบ้างเนี่ย คือ บางครั้งก็มีบ้างที่ทุกทางใจมันก็มีบ้างที่พี่น้องไปทำ ระบบท่อน้ำแตกบ้างอะไรบ้างเนี่ยบางทีเราก็ทุกข์บ้างนะ คือตอนนั้นเราก็เพิ่งเรียนรู้จากอาจารย์ก็ มันเป็น โควิดใหม่ๆนะฮะก็เพิ่งเรียนรู้ธรรมะก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆลึกลึกซึ้งไปเรื่อยๆว่าเอ่อ สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นว่ามันจะต้องทำแล้วมันจะต้องดีต่อเนื่องอะไรจริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะทุกอย่างมันพร่องอยู่เป็นนิจ นะอย่างพระพุทธเจ้าพูดว่าชีวิตเราเนี่ยพร่องอยู่เป็นนิจอยู่แล้ว นะฮะมันไม่ไม่ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบแต่ความพร่องเนี่ย มันพาให้พาให้เราเจริญ สามารถพาให้เราคิดสิ่งแปลกๆใหม่ๆคิดสิ่งที่สร้างสรรค์ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แต่ถ้าเราไปยึดมันเนี่ยเราก็จะโกรธพี่น้องอยู่เรื่อย อะไรทำนองเนี้ยมาทำท่อน้ำเราแตกบ้างอะไรบ้างเราก็ มีความโกรธมากในตอนแรกๆนะฮะอย่างอย่างพระพุทธเจ้าบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมีความโกรธเป็นกำลังแต่ผู้ชายก็มีความโกรธเป็นกำลังเหมือนกันนะ อะไรทำนองเนี้ยเออแต่แต่สุดท้ายตอนหลังเราก็วางใจว่าพี่น้องทุกคนเรามาทำงานก็เพื่อมาทำความดีไม่มีใครต้องการมาทำให้ของเสียเลยครับ นะทุกคนก็มาทำเพื่องานทั้งนั้น นะเพราะฉะนั้นจุดจุดสำคัญคือว่า อยู่ร่วมกันกับพี่น้องเนี่ยเราต้องพยายามมองข้อดีของพี่น้อง นะแล้วมองข้อพร่องของตัวเองตัวเองมีข้อพร่องอะไรบ้างเราต้องพยายามมองข้อพร่องตัวเองเยอะๆด้วยว่าสิ่งที่เราทุกข์อยู่มันทุกข์เพราะอะไรเพราะเราเราจะกำจัดตัวเราเองได้ยังไง แต่ต้องมองพี่น้องเนี่ยต้องมองข้อดีถ้าเรามองข้อดีแล้วเราจะไม่โกรธพี่น้องเลย อะไรทำนองนี้ผมก็พยายามใช้ใช้ใช้หลักตรงนี้มานะฮะ เป็นเนี่ยสิ่งที่ที่ทำมาพอ พออาจารย์เห็นความพร่องตรงระบบท่อน้ำเนี่ย เป็นระบบที่ ผมขึ้นไปวันเว้นวันวันเว้นสองวันอาจารย์ก็คงเห็นผมเหนื่อยมั้งหรือยัง อาจารย์ก็ใช้ญาณปัญญาของอาจารย์เองเนี่ยทำตามในหลวงรัชกาลรัชกาลรเก้า ทำแก้มลิงทำ ทำที่จับเก็บกักน้ำเพื่อให้เราใช้กันแทนระบบเดิมที่ต่อระบบท่ออันนี้ นะก็ทำแก้มลิงมาตลอดนะก็ปัจจุบันเนี่ยแก้มลิงอันนี้ก็ได้ใช้ถึงณปัจจุบันนี้ ซึ่ง ปัญหาก็ถือว่ามีบ้างเล็กๆน้อยๆนะความพร่องมันก็มีอยู่แล้วแต่แต่ความสะดวกความใช้น้ำต่อเนื่องมันก็ได้ได้ต่อเนื่องดีอะไรทำนองนี้นะก็เนี่ยมันก็ได้เห็น เอ่อได้เห็นใจเราด้วยว่าเออใจที่เราเคยโกรธพี่น้องเราโกรธเพราะอะไรเราจะหยุดโกรธพี่น้องได้หยุดโกรธได้เพราะอะไรอะไรทำนองนี้นะครับ อันนี้ก็สิ่งที่เราได้เรียนรู้ แล้วก็ ผมก็ไม่คิดว่าอายุผมขนาดนี้ผมจะขึ้นลงได้เกือบทุกวันทุกวันผมก็ยังงงตัวเองเลย แต่เราก็ขึ้นไปด้วยความยินดีเนี่ยนะคือด้วยความยินดีเนี่ยถ้าเราทำเนี่ยต่อให้อายุมากแค่ไหนใกล้เจ็ดสิบ ก็ทำได้นะฮะเดินสามกิโลขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วนะฮะ พอหลังจากระบบน้ำที่อาจารย์มาช่วยทำเนี่ย มาช่วยทำแล้วเนี่ยอะไรแล้ว หน้าที่ผมต่อไปผมก็นอกจากขึ้นยอดน้ำแล้วผมก็ขึ้นลงล่างอีก ไปผมก็มีหน้าที่เรียกว่าไป หน้าที่จัดซื้อนะฮะเริ่มมีการก่อสร้างสร้างอาคารขึ้นมาเนี่ยก็มีจัดซื้อเหล็กเหล็กอะไรพวกนี้ผมก็ต้องลงไปซื้ออยู่ เรียกว่าขับคันนี้ขับรถลงไปก็วันเว้นวันเหมือนกันเนี่ยขับรถลงลงดอยขึ้นดอย ขนเหล็กคุณคิดดูสิว่าผมต้องขนเหล็กเนี่ยยาวหกเมตรเนี่ย ยาวหกเมตรหนักเกือบตันเนี่ยมันก็มันก็ไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันแต่เราก็ต้องเอ่อเอ่อพยายามที่จะทำด้วยความยินดีทำด้วยจิตใจเราที่ยินดีที่จะทำเนี่ยตั้งใจจริงเพื่อที่จะทำให้เพื่อหมู่กลุ่มเนี่ยเราก็จะทำได้เอง การขึ้นเขาลงเขาที่มีเหล็กเกือบตันเนี่ย ขึ้นมาภูผาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่ผ่านมาก็มีบ้างนะเราก็แก้ไขเฉพาะหน้ากันไป
อ๋อ
นะอันนี้คือสิ่งที่ก็ได้เรียนรู้ที่ภูผาฟ้าน้ำนะ อาจารย์ของเราก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดีนะฮะเราก็เรียนรู้กับท่านมาเรื่อยๆนะฮะก็สิ่งเนี้ยก็ ทำให้ผมพอไปทำงานที่อื่นแล้วมันรู้สึกมันมันคือมันง่ายขึ้นแล้วคือถ้าเราผ่านภูผาฟ้าน้ำได้เนี่ยทุกคนไปทำฐานอื่นเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยากเท่าไหร่ นะฮะ ก็ ก็จุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ อาจจะเปลี่ยนแปลงผมด้วย ก็ชีวิตนี่ก็พยายามจะจะไม่โกรธแล้วตอนนี้ก็คิดว่าคงคงคงไม่ได้โกรธใครแล้วนะฮะเพราะทุกคนก็มาทำดีทั้งนั้นนะครับโอเคก็คงประมาณนี้นะครับครับขอบคุณครับ
มันไม่ดีเกือบ
ไม่โกรธแล้วครับ
หน้าแชร์ดอยธรรมชื่อดีเนาะ ชื่อดี
ค่ะ ค่ะ อนุโมทนากับอดอยนะคะ ถ้าไม่ได้ไปถึงดอยก็จะไม่ได้ชื่อดอยธรรมเห็นไหมคะ ทุกอย่างเนี่ย เกิดขึ้นนั้นดีเสมอเลยนะคะ ที่ทำให้ได้มาเล่าเรื่องราวให้เราฟังนี้ก็ได้เห็นความเจริญขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ ถ้าฟังบอกว่าอายุหกสิบเก้าแล้วเดินขึ้นลงดอยได้วันละหลายๆกิโลเนี่ย ก็คือได้ความแข็งแรงของร่างกายตัวเองด้วย แล้วก็แก้ข่าวว่า อะไรนะ ผู้หญิงมีโกรธเป็นกำลัง <laughs> ผู้หญิงในความหมายนั้นคือใจที่มีความเป็นอิทธิภาวะนะคะ ผู้หญิงอ่าผู้หญิงณที่นี้หมายถึงคนที่มีอิทธิภาวะก็จะเป็นผู้ที่มีกิเลสอยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้อดอยก็บอกว่าอดอยเนี่ยร่างเป็นผู้ชายนะ แต่ตอนนั้นอดอยมีอิทธิภาวะอยู่ มีความโกรธเป็นกำลังมากอยู่นะคะ แต่ก็พัฒนาขึ้นจากการที่ได้เรียนรู้แล้วก็ มามี มีจิตที่เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ก็ยินดีกับอดอยนะคะ ค่ะ อนุโมทนาค่ะ อดอยขอจบอริยปัญญาตรีเจ็ดปีนะคะ ค่ะ ท่านพลาดยกมือไม่ทันในรอบที่อยู่บ้านราชนะคะ ท่านยังไม่ได้รับ อ่า ก็เลยยังไม่ได้รับอริยปัญญาบัตรนะคะ เดี๋ยวก็จะเป็น ท่านแรกที่ขอจบในรุ่นรุ่นต่อไปเนี่ยรับ รับปัญญาบัตรนะคะ เดี๋ยวเราดูเวลาที่เหมาะสมก็จะได้มีการมอบปัญญาบัตรของพี่น้องที่ จบการศึกษาคือเรียนรู้มาเจ็ดปี บางท่านก็เกินเจ็ดปีแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ อนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งค่ะ